ศ.ราชวงศ์ครับ บั้งสุดท้ายของวันนี้
เอาไปครับ
เลขกำกับ 45
ลงในเอา
เพียง ปลาย300เอาเด้อสอเฮ้ยบั้งไฟหมานอยู่นะ ศ.ราชวงศ์นี่
หมายังคำหมา
หันไทยเอาไกลเด้อบั้งไฟมันนี่กูนใจโลดขึ้น
ห่วยอยู่ไสเหรอ
นั่งอยู่โต๊ะใส่หมวกเสีย เสียได้แล้วยืนพอนะ
ยังก่อนนะ
นั่นพ่อใหญ่นั่งอยู่โต๊ะน่ะ ใส่หมวกอ่ะได้บ่น่ะข้างกระเป๋าอ่ะเสียหลายๆ
โอ้ ว่า บ่ได้บังนี่
สิไล่บังไหน
สิได้บังใด
บังสุดท้ายแล้วครับ
บังสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้
โอ้เจ๋วมากนะครับ แม่งมินทำไม มันไหลลูกมันไหล3 2ไปไปลูกไป ศ.ราชวงศ์ ยอดมากๆ ดันไปลูกไป ที่นี่เลย การเดินทางถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ มันก็ไปไล่เก่าเลยรถ
ไป
เอาขึ้นได้งามมากๆ เบียดเบียดลูกเบียดโซ่ข้อจังหน่อย โซ่ไปลูก โอ้ยไม่ เบียดเบียดไปลูกเบียดเบียด
แล้ว วิ่งสบาย
เบียด ข้อข้อข้อ อ้าวเบียดเบียดแล้วครับเบียดติด
บ่ต้องห่วงดัน
โอ้ข้อมันมานี่ข้อครับข้อโชว์ข้ออยู่ครับ ก็เป็นสั่นรถ
นี่ละสายเก่งมันละ
องศาเก่งมันมานี่ อ้าว ติด ติดแล้ว อยากบอกอยู่ ผ่าน งาน400ขึ้น หางดีครับหางดีโอ้ใครอยู่ดอกตะวันตูดใหญ่ยังหน่อยวะเนาะ
เอาลวดลอยกลัวแล้วล่ะรุ่นมานี่300เองต้อง
บ่ไรบ้างนี่สิได้บ้างได้มันบังสุดท้ายเนาะ โอ้ยผม
หลังก็ไปใช่
โอ้เอาจะลงให้ฝ่าลงเลยใจเย็น
นิ่งก็บ้าง
รุ่นกันไปครับ
โอ้ วานเบาอยู่ล่ะ
โอ้ยเบาเลยเนาะ ก็ยังห้อยโหบด้วยล่ะ
คักกว่า
เว้ยว่ายอมลงเลยบัดเด้อ เอาละครับ รุ่นกันไปครับรุ่นกันไป
ไม่เสียบเด้อ เออขึ้นอีกเนี่ย
โอ้ยมันก็เป็นสั่นวะ ฮะ
แม่อยู่เก่าดิ
มันนิ่งโพดแม่ย่ามันเสียบล่ะ
อย่า
อย่าเด้อลูกเด้อ เอ้ยมันมีลงเลยเบามากๆนะครับ
วานคอยักอยู่ล่ะ
พ่อยัดครับ โอ้มันก็โบโยกเนี่ยวะ นี่ครับสองตำแหน่งหาง
อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเสียบเด้อ
องศาเก่งองศาเก่ง
อย่าเสียบ อ้วนลากออกมา
โอ้โหยังนิ่งนิ่งคักดี นิ่งโพดก็ว่าแย่งไม่เสียบอะไร
เสียบ
นิ่งมากๆครับ ก็ตัวนี้เหรอวะ ไปเหรอวะ
อยู่ของเขาเลย
โอ้ อยู่เก้าครับอยู่เก้าพี่น้อง200พันไปพี่น้องอีก200จะทำได้ไหม โอ้เด็กบนนอกดูดิยันจะหาเสีย โอ้ ตัวใหญ่เหรอวะ ตัวใหญ่เหรอ
ปล่อยกลัว
มันนิ่งโพดไหม
เสียบเสียบไว้แล้ว
โอ้เจ้า บ่เจ้าก็เชื่อละ
เจ้าใครอยู่ ไฟขัดบอก
โอ้หลุดมากๆเลยสีหมาวันนี้มึง แค่อีกแล้ว โอ้ก็เป็นจังสั่นวะของไฟไหม
เขา ลงเร็ว
โอ้ บ่ผ่านดอก โอ้ บ่น่าสิผ่านดอก
เขาอยู่เนาะ
โอ้ย ผ่านเรียบร้อยเลยกู
มึงเขาบาทดิ 400 มึงเขา 400 คือเดียว
ขึ้นงามๆ แม่เนาะ ขึ้นงามทุกบั้งเลย 315 โอ้ เพีย เพียครับ เพีย